ครับผู้ชมทางบ้านครับเรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับและผมเป้พีระยุทธนะครับสืบเนื่องจากช่วงที่แล้วครับเราคุยในภาวะฮอร์โมนในผู้หญิงนะครับก็คือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะครับว่าเอ่อมันมีบทบาทยังไงแล้วเวลาอะไรที่มันเด่นเกินไปเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ในค่า balance เนี่ยมันจะเกิดเรื่องราวอะไร
อืม
แต่ไม่ใช่จำเป็นเฉพาะคุณผู้หญิงที่ติดตามรายการแล้วควรที่จะต้องไม่พลาดนะครับคุณผู้ชายก็ต้องนั่งดูด้วย
เออ
เพราะว่าเมื่อไหร่ถ้าเอสโตรเจนมันเยอะนะครับเกิดจากภาวะไขมันในตัวเองเนี่ย
อืมอืม
นะครับคุณผู้ชายก็อาจจะมีภาวะหนึ่งคือมีหน้าอกนะครับกับมีพุงตัวใหญ่อ้วนนะครับก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแปลง
อืมใช่ ใช่ อืม
เราก็ต้องให้ดูดีอ่ะมาคุยต่อครับการเบรกเอสโตรเจนให้มันเกิดความ
เออ
balance เนี่ย
เออก่อนจะไปถึงตรงนั้นนี่นะครับ
จะทำยังไงดี
ต้องพูดถึงภาวะปัญหาอีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่า xenoestrogen
อืม
เขาเรียกเอสโตรเจนมนุษย์ต่างดาว คือไม่ใช่เอสโตรเจนของของ
จากปัจจัยภายนอก
ของ ของคนเรา
อืม
ไม่ใช่เอสโตรเจนของมนุษย์ แต่เป็นเอสโตรเจนจากสิ่งแวดล้อมภายนอก
คือยังไงอ่ะพี่
อ่า ในสิ่งแวดล้อมภายนอกมีสารบางชนิดที่สามารถกระตุ้นเอสโตรเจนได้
ครับ
สารพวกนี้เกิดจากน้ำมือมนุษย์นะในการสร้างสารสารเคมีอะไรต่างๆขึ้นมาในอุตสาหกรรมของโลกนี่แหละนะ
อืม
ยาฆ่าแมลง ยาปราบศัตรูพืช
อืม
พวกนี้บางตัวหลายตัวเลยนะ กระตุ้นเอสโตรเจนในร่างกายได้ แต่การกระตุ้นอันนั้นไม่ได้กระตุ้นแล้วเกิดผลดีแบบเอสโตรเจนตัวเรา กระตุ้นแล้วเกิดเป็นมะเร็งเต้านมได้นะซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับนะ
อืม
คือสิ่งที่เป็นปัญหา เพราะฉะนั้นคนที่มีเอสโตรเจนเด่นจะต้องระมัดระวังสารเหล่านี้ให้มากกว่าคนปกติ เพราะสารเหล่านี้ยิ่งจะทำให้ไปซ้ำเติมภาวะเอสโตรเจนที่เด่นให้มันแย่ลงไปอีกนะครับนะ เอ่อ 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 โรงงานอุตสาหกรรมอะไรทั้งหลายนะครับนะ อีกอันหนึ่งนี่นะครับ ก็คือเราจะลดภาวะเอสโตรเจนเด่นได้ยังไง
ครับ
อ่า นะครับนะ อาหารหลายตัวนะครับ อาหารกลุ่มที่ช่วยลด balance ก็คือกลุ่มพวกเขาเรียกว่าฝรั่งเขาเรียก cruciferous vegetable
อืม
นะครับ cruciferous vegetable ก็คืออาหาร เอ่อ กลุ่มที่มีปม มีปุ่ม มีดอก มีหัวอย่างเงี้ยนะ
อืม
พวกกะหล่ำปีบรอกโคลีนะ เอ่อ เอ่อ ดอกคะน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อาหารกลุ่มพวกนี้เนี่ยจะมีสารที่ชื่อว่า อินโดทรีคาร์บินอล หรือ ไอ ทรี ซี ในเมืองนอกเขาจะมีเป็นอาหารเสริมเลยนะครับ การบริโภคอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วย balance เอสโตรเจนให้มันลดน้อยลง หรือ
อืม
ช่วยเผาผลาญเอสโตรเจนส่วนเกินให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่สมดุลขึ้น อาหารกลุ่มมะนาว ตระกูลมะนาวนะ ส้มมะนาวนะ อะไรทั้งหลายพวกนี้นะครับ
อืม
การกินใยอาหารเยอะๆ ใยอาหารจะช่วยดูดซับเอ่อฮอร์โมนที่เป็นชนิดไขมันก็คือเอสโตรเจนเนี่ยให้ขจัดออกไปจากร่างกาย ทำให้ลดปริมาณเอสโตรเจนในตัวลงได้นะครับนะ
อืม
ตระกูล กลุ่ม lignan ได้แก่งาดำและกลุ่มเมล็ดแฟลก flaxseed นะพวกนี้ก็จะมีบทบาทในการลดเอสโตรเจนในตัวได้
อืม
กินอาหารโปรตีนสูงนะครับนะเกลือแร่แร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมที่มีประโยชน์นะผักผลไม้อาหารสดจากธรรมชาติ น้ำมันมะกอกนะดื่มน้ำเยอะๆนะอาหารในกลุ่มที่เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดเลวนะไม่ควรกินนะพวกนี้จะยิ่งทำให้เอสโตรเจนยิ่งเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับนะกลุ่มน้ำมันพืชของมันของทอดนะจริงๆแล้วอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเลยไม่ควรทานอย่างนั้นนะครับนะกาแฟนะกาแฟทำให้เอสโตรเจนเด่นนะ
อืม ครับ อืม อืม
นะเหล้าเบียร์แอลกอฮอล์อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ส่งเสริมให้กินนะเออนะครับนะวันผู้ชายที่กินเหล้ากินเบียร์สังเกตเห็นว่า
ไม่เลย ลงพุง
นมจะโตขึ้น
เออ
เอ่อเอ่อจะมีอ้วนขึ้นนะไม่ได้อ้วนจากแคลอรี่ของเหล้ากับเบียร์อย่างเดียวเท่านั้นนะพวกนี้ไปทำให้เทสโทสเตอโรนเปลี่ยนเป็นเอสโตรเจนแล้วเอสโตรเจนเด่นไขมันมากขึ้นไขมันก็มีเอสโตรเจนมากยิ่งขึ้น
ครับ จริง
ก็เป็นภาวะวงจรอุบาทอีกอันหนึ่งนะ
อืม
อาหารบางตัวก็จะเป็นกลุ่มที่มีไฟโตเอสโตรเจนสูง พวกนี้ก็จะช่วยลดนะ balance เอสโตรเจนในร่างกายได้นะครับนะวันนี้ก็เป็นอีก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 เรื่องราวบทบาทหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการลดเอสโตรเจน
เอ๊ะ ไปถามนิดนึงสิ ถ้าเกิดในกรณีแบบนี้ ถ้าผู้หญิงที่ไม่สมดุล
อ้วน
คืออ้วน
อืม เออ
นะครับ แล้วก็เป็นอย่างภาพตะกี้ก็คือแขนใหญ่ต้นขาใหญ่
อืม เออเออ
อย่างเงี้ยเวลาเราจะเบรกตัว จะ จะ จะวัดค่า balance จะยังไงอะ จะลดน้ำหนักอะง่ายๆอะ จะควบคุมจะดูแลอะ
อ่า อ่า
คือไม่ต้องไปเสียตังค์ตามสถาบัน อุ้ยเรื่องราวใหญ่โต คือดูตรวจ
อ่า
check up อย่างนี้ดีไหม
ได้เราก็ดูเราสามารถตรวจ balance ได้ของเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนนะ
แล้วเราจะต้องมีตัวอื่นอีกไหมพี่
แล้วเอ่อเราก็สามารถที่จะ balance เจ้าตัวจะต้องปรับพฤติกรรมการกินของตัวเองนะการออกกำลังกายรวมไปถึงการให้สารบางอย่างเพื่อไป
อืม
balance อย่างเช่นสารธรรมชาติ ไอ ทรี ซี อย่างเงี้ยนะ
อืม
ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยลดเอสโตรเจนในตัวได้อย่างปลอดภัยเพราะว่ามันไม่ใช่ยาแต่ภาวะนี้ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าต้องใช้ระยะเวลา
อืม อืม
นะมันไม่ใช่แบบโอ้โหเราเอสโตรเจนเยอะมาตั้งแต่สาวๆเนี่ยนะเราจะมาลดลงทีเดียวเลยก็เป็นไปไม่ได้แล้ว
อืม
อย่างน้อยเอ่อเราไปเบรกมันมันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงจนเข้าสู่ balance นะก็ต้องใช้ระยะเวลากว่าการเปลี่ยนแปลงลักษณะกายภาพทางภายนอกเนี่ยมันจะเข้าสู่สมดุลแต่มันก็เป็นวิธีการที่ธรรมชาติและปลอดภัยแล้วก็ไม่ใช่เป็นการลดน้ำหนักแบบผิดวิธี
ครับ อืม ครับ
โอเคไหม
ทีนี้ก็ เอ่อ มาถามกันดีกว่า มาคุยกันดีกว่าต่อ ถ้าในกรณีของผู้ใหญ่เติบโตขึ้น
คืออยากจะเล่าให้ฟังนี่ไงกำลังจะบอกว่า
อืม
บางครั้งเนี่ยในคนบางคนเนี่ยเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนตัวตัวมันไม่ balance อยู่แล้วดังนั้นเขาจะมีเต้านมมีซิสมีเซิร์ชมีเอ่อเอ่อเนื้องอกมดลูกอะไรของเขาอยู่
อา อา
ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยในจัดเป็นกลุ่มที่เอสโตรเจนมันเกินมาตั้งแต่สมัยสาวๆดังนั้นเอ่อบางครั้งเนี่ยเอ่อเอ่อแพทย์สูตินรีแพทย์ก็จะบอกว่า
อา
ถ้ามันใหญ่มากก็ตัด ถ้ามันไม่ใหญ่มากรอดูอาการ เพราะเวลาหมดประจำเดือนไปแล้วมันจะฝ่อเอง
อืม
คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยก็จะกังวลเกี่ยวกับการให้ฮอร์โมนเสริม เพราะตอนนี้เรามีการให้ฮอร์โมนเสริมในเพศหญิง
เรากำลังคิดว่า
นะ ใช่ แต่ว่าการให้ฮอร์โมนเสริมในเพศหญิงเนี่ยเราสามารถจัดฮอร์โมนให้มันเป็นแบบสมดุลเลย ซึ่งซึ่งของเก่ามาในอดีตชาติของเธอเนี่ยมันไม่สมดุล
อืม อืม
แต่เราสามารถจัดให้แบบสมดุล
อืม
ได้นะ โดยที่ไม่ได้สนใจกับไอ้ของเก่าของเขา
อืม
แล้วเพราะว่าการให้แบบสมดุลแบบนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ก้อนซิสเหล่านี้มันโตขึ้น เพราะอย่างที่บอกอยู่แล้วว่าถ้าเรามีเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนพอดีพอดีนะ
อืม พี่กระเบกอืม
โอกาสที่จะโตมันก็จะน้อยลง เพราะในอดีตเนี่ยถ้าให้เอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนแบบเดิมของเธอมีโอกาสแต่จะโตขึ้นโตขึ้นนั่นก็ถูกต้องนะแต่ว่าพอประจำเดือนคุณหมดนะคือการผลิตของคุณนะมันผลิตแบบไม่สมดุลมานานอยู่แล้ว
อืม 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 ครับ
เหมือนพอมันหมดปุ๊บไอ้การกระตุ้นตรงนั้นก็หมดไป
อืม
แต่การให้ใหม่ถ้าเราให้แบบสมดุลโอกาสที่จะโตใหม่มันก็ไม่น่าจะมากนะครับนะซึ่งการให้ฮอร์โมนเสริมแบบธรรมชาติเนี่ยก็มีบทบาทมานาน
อืมอืม อืม
นะซึ่ง เอ่ออาจจะทีหลังจากการให้ฮอร์โมนเสริมแบบสังเคราะห์ก็จริง
ครับ
แต่เราได้ศึกษาเรื่องของความมาตรฐานความปลอดภัยอะไรมาเยอะพอสมควรนะ
อืม
บทบาทที่เราต้องการในการให้ฮอร์โมนเพศหญิงเสริมในผู้หญิงวัยทองหรือวัยที่หมดประจำเดือนไปแล้วนี่นะครับนะก็คือเรื่องราวของเซลล์การทำงานของเซลล์ต่างๆ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระดูก กล้ามเนื้อ หลอดเลือดหัวใจ เซลล์สมอง เหล่านี้ก็อาศัยด้วยฮอร์โมนด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
ดังนั้นพอฮอร์โมนลดลงกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยดีกระดูกบางกล้ามเนื้อลีบลงนะเอ่อโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดหัวใจสูงขึ้นคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้น
อืม
รวมไปถึงการทำงานของสมองที่มันแย่ลงเชื่องช้าเหนื่อยหน่ายซึมเศร้าเซ็งสมองสมองอะไรไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยที่จะทำงานได้ดีเหมือนสมัยก่อนนะ
ครับ
ดังนั้นการให้ฮอร์โมนเสริมจะได้บทบาทตรงนี้แต่ในขณะเดียวกันก็มีความกังวลในแง่ของความปลอดภัยของการให้
อืม ครับ
ซึ่งถ้าเราเข้าใจในทฤษฎีของฮอร์โมนธรรมชาติแล้วนี่นะครับนะ
อืม
เราก็เอามาใช้ในมาตรการคุมเข้มสำหรับมาตรฐานความปลอดภัยของการให้
อืม
ฮอร์โมนเสริมนั่นเองนะว่านี่คือบทบาทใหม่อันนึงเกี่ยวกับการให้ฮอร์โมนเสริม
อืมอืมอืม ครับ
ในวัยที่หมดประจำเดือนไปแล้ว
แต่เรารู้สึกดีอย่างหนึ่งนะที่ผ่านมาคือเราไปยกสมการคือแม่เป้เองอะฮะ
เออ
คือเป้พอฟังพี่หมอแล้ววันนี้เป้รู้เลยว่าแม่เป้เนี่ยอยู่ในค่า balance ในอดีต
เออ
คือเอสโตรเจนเขาไม่เยอะ
เออ
แล้วก็เทสโทสเตอโรนเขาก็ balance ได้ดีเอ้ยขอโทษเอ่อเอ่อโปรเจสเตอโรนเขาก็
โปรเจสเตอโรน
balance ได้ดี พอจวบจนวันนี้เนี่ยพอเขาอายุมากขึ้น
อืม อืม
นะครับเขาก็ร่วงไปตามธรรมชาติ
เออ
และตอนนี้เราก็ได้ดูแลแม่นะครับโดยการที่ใช้ฮอร์โมนทดแทนที่พี่หมอดีไซน์ให้อะแม่ก็ใช้มาประมาณ
อืม
หกถึงเจ็ด ปีแล้ว
อ่า
นะครับรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างในตัวแม่น่ะดีขึ้นค่อนข้างเยอะ
เออ
อยากเห็นภาพบรรยากาศเห็นความรู้สึกว่าแม่เป็นยังไง เดี๋ยวเราให้ชมเลยดีกว่า
เจ็ดปี
เจ็ด ปีแล้ว
เขาไปเที่ยวต่างประเทศ
ใช่ครับเมื่อสิ้นปีที่แล้วเนาะ
แล้วเขากลับมาเขามาคุยโม้ให้ฟังว่า
ตอนนี้ ถูกต้อง เขารู้สึกว่าเขาดีและแตกต่าง
เกิดอะไรเกิดขึ้น
นะครับเปลี่ยนแปลงแล้วจะเล่าให้ฟังว่าพี่หมอได้มีหลักสูตรภาคประชาชนที่ผ่านมาเนี่ยพี่หมอได้เอาคลิปนี้นะให้นักศึกษา คุณหมอหลายท่านดู โอ้โห
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
อืม ก็เอาไปดูเองแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะรู้
อ่ะงั้นไปดูเองครับ ไปชมความรู้สึกความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับแม่เป้เองนะครับ ในเรื่องราวของฮอร์โมนทดแทนครับ ไปชมครับ แม่ครับ ผู้ชมทางบ้านหลายท่านเนี่ยนะครับ ก็อยากพบเจอแม่นะครับ แล้วก็อยากฟังเรื่องราวการดูแลสุขภาพของแม่ เรื่องราวของฮอร์โมนที่แม่ใช้อยู่นะครับ แล้วก็นี่ในขณะที่คุยเนี่ยแม่ก็เพิ่งกลับมาจากยุโรปไปเที่ยวมากี่วันนะแม่
มาเที่ยวเจ็ดวัน
เจ็ดวันนะ แล้วแม่รู้สึกอะไรยังไงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ความแตกต่างที่ลงตัวเรียกว่ากับเพื่อนที่ไปทริปเดียวกันนะ
ใช่
ทริปเดียวกันเนี่ยมีเพื่อนไปเนี่ยกับกับความรู้สึกที่แม่ได้รับเป็นยังไงบ้างสนุกไหมและรวมถึงคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างการใช้ชีวิตอยู่ ห้าหก วันที่เอ๊ะประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ไปยุโรปอ่ะเล่านิดนึง
อ่า ไป ไปยุโรปก็มีความถึงว่าสนุกแล้วก็การเดินก็ครั้งหนึ่งก็เป็นแบบ เป็นกิโลกิโลเลยนะ
อืม
แล้วไอ้ที่ไปด้วยกันสี่คนนะที่ไปด้วยกันสี่คนที่ว่าสนิทนะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นนะ
ครับ
แบบว่าเขาอายุเพียงสี่สิบกว่า แต่เราเนี่ยหกสิบเก้า
เออ
อ่าการเดินการการแต่ละอย่างเนี่ย
อืม
อ่าเราก็เดินไม่ได้แพ้เขาเลยแต่พวกนี้นี่นะปวดแข้งปวดขากันแต่เรา
เหรอ บ่นได้ไหมเขาบ่นกันไหม
บนปวดแข้งปวดขาที่แบบเป้เตรียมยาให้แม่กลับมาไปช่วยเขาเพราะฮอร์โมนมันช่วย
ฮอร์โมน เหรอ เออ
อ่าฮอร์โมนมันช่วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่บอกเตรียมยานี่มียาอะไรบ้างที่เตรียมไปให้
อ่ามียาแก้ไข้แก้หวัดอะไรอย่างเงี้ยแก้ภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ย
แก้เมื่อย
แก้เมื่อยแก้ปวดปวด
ตกลงแม่ได้กินบ้างไหมยาพวกนั้น
ไม่ค่อยได้กินอะไปช่วยเขาหมดเขาอายุสี่สิบกว่าเราหกสิบเก้า
<laughs> จริงเหรอเหรอ เออ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราใช้ฮอร์โมนเนี่ยทำให้เราแบบกระดูกกระเดี่ยวแข็งแรงเดินเหินวิ่ง แบบเป็นกิโลกิโลเดินไปไม่เคยแพ้เขาเลยแถมยังคนอื่นเขาบอกว่าอะไรเนี่ย
เออ พี่อารี
ทำไม
ใช่ไหมคุณน้า
แบบ อายุตั้งไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะเจ็ดสิบนะแข็งแรงดูที่วิ่งเดินออกหน้าเขาหย่อยหย่อยหย่อยเลยว่างี้
เอาประมาณนั้นหย่อยหย่อยหย่อยได้ใช่ไหม
โอ้ แล้วเสร็จแล้วขึ้นไปบนเขาหิมะตกไปถึงนั่นก็มัน อ่าสูงมากสูงกว่าน้ำน้ำทะเลประมาณแบบสามพันฟุตอะ
นี่ไปประเทศอะไรเนี่ยที่พูดเนี่ย
สวิตเซอร์แลนด์
อ๋อสวิตเซอร์แลนด์นึกว่าไปแบบประมาณ
อ่า
เอ่อเมียนมาพม่าป่ะไม่ใช่
เปล่าเปล่าสวิ
อ๋อทริปหน้าไปพม่าทริปนี้ไปอ่า
สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะ
อืม
ไปข้างบนนะมันเป็นสูญญากาศบางคนต้องใช้ออกซิเจนแล้วก็ยาดมแล้วก็นั่งเป็นลมอยู่หน้าห้องน้ำ
เออ ที่แม่พูดนี่หมายถึงว่าคนที่วัยอายุน้อยกว่าแม่เหรอ
อายุน้อยกว่าประมาณห้าสิบ
เออ
เป็นลมจริงๆเลย
น้อยกว่าห้าสิบปีหรือว่าเขาอายุห้าสิบ
เขาอายุห้าสิบ
อ่า
อืมเขาอายุห้าสิบและอีกคนนึงก็สี่สิบกว่าเป็นลม
เหรอ
ดมยาดมแล้วนั่งอยู่หน้าห้องน้ำนน้องชายหาไม่เจอก็ให้ไปตาม
เออ
เออให้ไปตามกลายเป็นว่าเราก็แบบต้องไปช่วยคนอื่นเขา
อ๋อ
นี่เนี่ยผลของฮอร์โมนที่ลูกให้แม่ใช้เนี่ยมันทำให้แม่แข็งแรงไปไหนไม่มีไม่เป็นภาระกับเด็กๆเลยแต่ว่าเด็กๆเป็นภาระให้เรา
เออ เหรอ
เออ
ไหนไหนเล่าที่แม่โทรมาที่แบบว่าแม่โทรมาจากที่นู่นใช่ไหม
อืมอืม
ว่าตอนที่ขึ้นไปบนเขาใช่ไหมครับแล้วขาลงมาวิ่งขึ้นวิ่งลงคนก็ถามแม่ว่าไงนะ
ใช่ วิ่งขึ้นวิ่งลงคนก็ถามบอกเนี่ยเหรออายุจะเจ็ดสิบใครจะเชื่อแล้วเนี่ยทำไมแข็งแรงแบบนี้บอกใช้ฮอร์โมนลูกใช้ฮอร์โมน
เออ
เขาบอกโอ้โหดีมากขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยกระดูกกระเดี่ยวแบบเดินเหินคล่องแคล่วไวเนี่ยไม่เดินตุ้มตะตุ้มเตี้ยมเหมือนคนอื่นเขาเลยออกหน้าด้วย โอ้สนุกดีฝนก็ปรอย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 ทั้งวิ่งทั้งอะไร
<laughs> โอ้ไม่คือจะถามแม่เห็นแม่มีร่มอันนึงใช่ไหมแล้วมีหมวกแล้วแม่บอกว่าฝนตกทุกวันเลยเป็นยังไงมั่ง
อ่า อ่าที่ที่ที่มีร่มนั่นไปที่เวนิสอะ
อ่า
ที่เวนิสฝนตกตลอดเลย
แล้วทำไมแม่โดนฝนไหมแม่โดนบ้างไหม
โดนฝนโดนฝนโดนหิมะตลอดเลยแต่ไม่เป็นอะไรเลยกลับถึงบ้านมาอย่างปลอดภัย
แล้วพอกลับมาเมืองไทยนี่นะนี่ก็เพิ่งกลับมาแล้วก็อาการเป็นไงมั่ง
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นหวัดไม่มีอะไรเลย
ไม่ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่เปี้ยไม่เมื่อยไม่เหนื่อยมั้งเหรอเอาจริง
เพียไม่เมื่อยมีแต่วันแรกนะที่เรียกว่า
ๆหลงเวลา
มันหลงเวลา <laughs> หกชั่วโมง
เออเออป่าแต่หมายถึงณวันนี้กลับมาแล้วเนี่ยสามสี่วันแล้วเนี่ยแม่รู้สึกว่าแม่ขั้นเนื้อขั้นตัวจะเป็นไข้เป็นหวัดไหม
ไม่เป็น ไม่เป็น
เพราะเห็นเพื่อนแม่เป็นอ่ะ
ปกติปกติเพื่อนเพื่อนไม่ต้องอะไรหรอก
อืม
หนูอ้อแค่อายุสี่สิบกว่าเท่านั้นเองมัน
สี่สิบแปดสี่สิบเก้าพี่อ้ออะ
มันเอาไอ้ไอ้
อะไร
เสลดพังพรน่ะเป็นขวดขวดเลยของแม่มันนวดจนหมดทุกวันทุกเช้าทุกเย็น
นวดขา
นวดขามันปวดขามันจะไวทองอืม
ปวดเมื่อย อ๋อเห็นไหม
นั่นน่ะดูสิ
ทีเนี้ยแม่กำลังคิดว่าถ้าแม่ไม่ได้ใช้ฮอร์โมน
สงสัยเดินเดิน
สงสัยจะเป็นแบบนั้นไหม
ไม่ได้จะยิ่งกว่าเขาละสิ
เออแต่เราใช้ฮอร์โมนอืม
เพราะเราอายุมากกว่าเขาอ่ะโอ้เพราะเราใช้ฮอร์โมนมาห้าปีแล้วอ่ะ
อืม
เป็นคนแรกของประเทศไทยเลยนะเนี่ยที่ใช้เนี่ย
เออของยี่ห้อไวลี่เลยเนาะ
โอ้ดีมากเลยถ้าไม่ได้ฮอร์โมนแล้วมีหวังไม่ได้ไปอย่างนั้นเราเดินเป็นกิโลกิโล
แม่ว่าคนละเรื่องเลยใช่ไหม
คนละเรื่องเลย
เพราะว่าเห็นในทริปแม่ตอนที่ไปส่งสนามบินนั่นน่ะเขาอายุสี่สิบกว่าห้าสิบไม่เกิน
ยังเก่งแค่ห้าสิบ
เขาเป็นเจ้าของบริษัททัวร์กันทั้งนั้นเลย
บริษัททัวร์ทางนั้นเลยไอ้เรา
แล้วเขาไม่งงเลยเหรอแม่นี่เขาไม่ถามกันเลยเหรอถามมันเยอะไหม
เขาก็เขาก็ถาม
เออ
เขาก็ถามใช้อะไรมานั่งเกะทานข้าวนะเขาก็ถามว่าใช้อะไรต่ออะไรแล้วก็บอกว่าลูกเราแบบให้ใช้ฮอร์โมนเขาบอกโหมันดีขนาดนี้เลยเหรอไม่น่าเชื่อเลยนะว่าคุณพี่อายุจะเจ็ดสิบแล้ว
อืม อืม
เออเขาบอกเอออย่างนี้มันน่าใช้นะอืม
อืมเห็นไหม
เออ
นะสุดท้ายแม่ฝากถึงผู้ชมทางบ้านหลายท่านที่ติดตามแม่อยู่แล้วก็เห็นความเปลี่ยนไปของแม่ อ่ะแม่ละแม่ฝากฝากถึงหน่อยคนเขาคิดถึง
อ่า ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ตัดสินใจได้เลยนะคะว่าใช้ฮอร์โมนเนี่ยมันดีจริงๆ และทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงไม่แพ้แบบเด็กรุ่นน้องๆแล้วเราจะไปไหนมาไหนแล้วก็คล่องตัวลูกไม่ต้องเป็นห่วง
อืม
แล้วก็แข็งแรงกลับมาก็ไปตลาดปกติไปจะมีวันเดียวที่หลงเวลา
อืม อืม
หลงเวลามันตอนมันต่างกันหกชั่วโมง
อ่าแค่นั้นเอง
แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะตัดสินใจได้เลย ถ้าเกิดว่า
เชื่อใจเนาะ
ถ้าเกิดวัยทองเนี่ยใช้เถอะรับรองไม่ผิดหวัง การันตีได้เลยค่ะ
อืม เพราะเราเองก็ไม่กล้าที่จะเอาของอะไรไม่ดีหยิบยื่นนะครับ
อ่า เออ ใช่ ถ้าไม่ดีจริงนะไม่ออกมาพูด
อืมอืม
ถ้าไม่ดีจริงใช้ครั้งแรกๆนะ
อืม
ได้แค่อ่าประมาณพอครบเดือน อ่านมนี่คัดเลยอ่ะ
หน้าอกแม่แม่แม่หน้าอกคัดเขาเรียกหน้าอกคัด
เออ หน้าอกคัดเลยนมคัดหน้าอกคัดมาแบบเออ
ประจำเดือนอ่า
มีประจำเดือนนิดๆหน่อยๆ
อ่าต้องก็ตกใจ
จ้ะแต่ก็แบบว่าทุกอย่าง
แหมอยากส่องให้ดูนี่ผิวสวยเลยนะวันนี้เนี่ยอื้อหือดูเลยเพิ่งกลับไปงานมาไปงานเลี้ยงมาก็เลยถือโอกาสสัมภาษณ์ซะเลยครับเพราะว่าน้องหมอต้องนะครับ
อ่า อ่า ไปงานแต่งงานของ
น้องหมอต้องนะครับคุณหมอประจำที่สมาร์ทคลินิกท่านหนึ่งแต่งงาน
คุณหมอต้อง ค่ะ ค่ะ
ก็เลยประกาศมาก็เลยสัมภาษณ์รีบรีบสัมภาษณ์มาเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านเพราะหลายท่านเนี่ยถามถึง
ค่ะ
นะ โอเคแม่ครับ
ท่านผู้ชมแบบทางบ้านนะคะ ตัดสินใจได้เลยว่าใช้ฮอร์โมนนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ การันตีได้เลยค่ะ
อืม
นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ
อะไรเป็นอะไร <chuckles> เขิน
อะไรนะ อ๋อ
ดูแล้วเขินเอง
ดูแล้วเขินแทน
เออ
คือคือแม่เนี่ยเป็นคนหนึ่งถ้าเกิดใช้แล้วโอเคอ่ะประทับใจแล้วเขาชอบเนี่ยเขาพูดเขาเองนะ
อืม อืม
คือหมายถึงว่าพอเราถามแล้วเขาตอบแล้วเขาพูด
อืม
จริง ๆแล้วเราจะ
อืม
จะจะจบแล้วแต่แม่พูดต่อเพราะว่าหนึ่งคือเขาพูดจากความรู้สึกของเขา
อืม
นะแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยทำให้แม่เนี่ยมีไลฟ์สไตล์มีชีวิตที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้น
เออ
คือแม่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดใครได้จดจำได้ว่าภาพแม่อดีตพี่หมอเตรียมมาป่ะ
เตรียม
เออพอภาพอดีตเนี่ยค่อนข้างจะ
เออ
หดหู่ท้อแท้
อืม
แล้วก็ซึมเศร้า
อืม
นะครับ คืออาจจะเป็น moment ใครหลาย ๆ คนน่ะผู้ใหญ่หลายท่านต้องเป็นแบบนี้อ่ะลองไปชมภาพพร้อม
อืม อืมอ่านี่
ๆ กันเดี๋ยวเราพูดไปเลย
ตอนนี้อายุ หกสิบสี่
ใช่
หกสิบห้า นะถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ฮะ คือภาวะช่วงแบบนี้มันเป็นช่วงเริ่มคือคือถึงไม่ได้ใช้มาไม่ได้ใช้ฮอร์โมนเลย
อืม
ปล่อยไปตามธรรมชาติ
อืม
ชีวิตเริ่มถดถอย
อืม
เริ่ม เริ่มเฉื่อย
เออเฉื่อย
เริ่มรู้สึกท้อแท้แล้วบางท่านเนี่ยใช่
ซึมเศร้า สมองไม่ค่อยทำงาน คิดช้า
แล้ววัยอย่างเรา
ขี้ลืม
แล้ววัยอย่างเราวัย สามสิบ กว่ากว่าสี่สิบ หรือว่าอะไรเงี้ยเป็นวัยที่กำลังทำงานกำลังลุยกำลังทำอะไรเต็มที่อยู่
เออ ใช่
แล้วปรากฏว่าพอคุณพ่อคุณแม่เกิดเกิดอยู่ในภาวะอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เป็นห่วงเป็นใยนะ แล้วเวลาเราจะไปไหนเราก็
อืม
เครียดอ่ะ
อืมอืมใช่
ก็ยังคอยต้องหาคนมาคอยดูแลแทนอะไรดูแลแทนแต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องเลยไปไหนมาไหนเราสบายใจขึ้น
อืม เออ
แม่กลับใช้ชีวิตได้เหมือนวัยที่เขาเคยเป็นเขาก็เริ่มสดใสขึ้น
อืมอันนี้คือตอนไหนเนี่ย อันนี้คือสี่ปีสี่ปี
ดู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  มองเลยใช่ครับแล้วก็ความสดใสเขาก็เกิด
อันนี้เมื่อไหร่
นี่ก็เมื่อต้นปี
ต้นปีที่แล้ว
ใช่ครับก็ไปนี่แล้วเขาเล่นโยคะด้วย
เป็น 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 เอ่อ ลูกค้าโยคะที่อายุมากที่สุดในคลาส
เนี่ยอุ้ยไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ว่า
เออ
เขาอายุมากที่สุดในก๊วนทั้งหมด
เออ
ใครที่เล่นที่นี่ก็ไปทักแม่ได้นะครับนี่เขาก็เป็นคนหนึ่งที่อายุมากที่สุดในบรรดาของเออเขาเรียกอะไรอ่ะคนที่ไปออกกำลังกายที่เล่นโยคะอยู่ตรงแยกเกษตรนวมินทร์เนี่ย
เออ เออ อืม อ่า โอเค
อันนะแล้วก็ดูเรื่อยๆนะครับมีมีไหมพี่หมอ
อ่ะ เออ
อ่าเห็นไหมล่าสุดนี้เลยตอนวันเกิดพี่หมอ
อืม
นะเขาสดใสนะครับอันนั้นถ่ายรูปกับน้องหวานหวานอรุณภาพานิจรูน
อืม อืมอืม อืม
เขาสดใสนะครับแล้วก็มีอะไรที่แตกต่างเยอะ
อืม อืม
แหมเรื่องราวตรงนี้เนี่ยพูดถึงว่าใครที่สนใจอยากที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ย
อืม อืม
หลักสูตรปริญญาโทเนี่ยบอกได้เลยว่าพี่หมอได้เขียนออกมาแล้วก็พัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาล
อืม ใช่ อืม
นักวิทยาศาสตร์หลายคน
ใครที่สนใจอยากเรียนรู้ทางด้านศาสตร์นี้นะครับ ศาสตร์ชะลอวัย ซึ่งก็เป็น เอ่อ ความรู้ทางใหม่นะครับนะ ก็เราเปิดเป็นหลักสูตรปริญญาโท เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ต้องไปเรียนถึงยุโรปหรืออเมริกาเมืองนอกนะครับนะ
ครับ
สาขาเวชศาสตร์คือจบแพทย์มาแล้วรุ่นละ สิบห้า ท่าน และสาขาวิทยาศาสตร์คือจบปริญญาตรีสาขาอะไรก็ได้รุ่นละ สามสิบห้า ท่าน ก็รีบกันหน่อยนะ
ครับ
เพราะจะเปิดเทอมในปลายเดือนสิงหาคมเดือนหน้านี้แล้วนะครับ ใครสนใจติดต่อไปที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า เก้า สาม เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะครับ
ครับนะเรียกว่าใครที่อยากศึกษาความรู้เพิ่มเติมตรงหลักสูตรตรงนี้นะครับได้เอ่อเป็นหลักสูตรปริญญาโทเลยนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวเราจะส่งเอกสารให้หรือเข้าไปที่มหาวิทยาลัยมธุรกิจบัณฑิตนะครับหรือไปเปิดใน
อืม ใช่
Google Search คำว่า ดี พี ยู ก็ได้นะครับแล้วก็รีบซะนะครับเพราะว่าองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เอ่อ เอ อี ซี เปิดรับตรงนี้เยอะแล้วก็ต่างชาติเข้ามาเยอะ
อืม
นะครับไม่ต้องยิ่งหย่อนไปตรงไหนครับตอนนี้เนี่ยสังเกตอาหารเสริมเครื่องสำอางอะไรก็ anti aging หมดเลย
โอเค
แต่เราจะให้รู้หลักจะรู้อะไรมากมายเนี่ยเราต้องรู้จริง
อือฮึ
นะครับแล้วคณาจารย์เนี่ยเรียกว่า top ของเมืองไทยเป็น international speaker ทั้งนั้นเลย
ถูกต้อง
นะครับก็ติดต่อเข้าไปนะครับตอนนี้เราไปเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับเรื่องราวดีๆสาระดีๆแบบนี้นะครับกับ Anti Aging by หมอมาศและเป้พีระยุทธต่อครับ